โคโนอาประตูผีนะครับ มันแปลก แปลกอะไร แปลกสิมีแหวนร่วงจากฟ้าเนี่ยใครว่าไม่แปลก จานเต็มดวงพอดีเลยนะ ความฝันนี้จะไปถึงไหนกันนะ จำได้เลยฝันนี้มันใกล้เคียงความเป็นจริงมาก อันนี้คือความฝันใช่ไหม ผีเสื้อ แถวบ้านเรียกแมงกะบี ดูปอกคอน้องสิอย่างน่ารักเลย อ้าว อะไรตกลงมา อะไรตกลงมา แหวน เอาไปขายได้ไหมเนี่ย เอาไปจำนำได้ไหมตอนนี้กำลังจนอยู่ ไหนดูซิ ดึงออกหรือเปล่า ดึงไม่ออกอ่ะเป็น Excalibur นะ อ่ะ เอาดึงเข้าอ่ะ อ๋อ เปล่งแสงด้วย เฮ้ย ตัวอะไร โอ้โห น่ารักเชียว เอ้ย ไปเล่นกัน เกมนี้เป็นเกมที่น่ารักมากเลย ถ้าเกิดว่าพี่เข้มได้อยู่เมืองแบบนี้นะ คงมีความสุข แต่เดี๋ยวในเมืองนี้มันไม่มีโรงเรียน ไม่มี ศูนย์พยาบาลเหรอ เวลาป่วยทำไง คือสวยอย่างเดียวนะ อยู่จริงไม่ได้ บอกเลย อยู่ดีๆก็มีอะไรร่วงลงมาน่ะ มันคืออะไร แล้วฟ้าก็มืด อ่ะ มืดแล้วยังไงต่อ ดูเหมือนจะมีความมืด โอ้โห ฝันร้าย นี่เราฝันไปเหรอเนี่ย โอ้โห อ่ะ แต่แหวนยังอยู่ อันนี้คือฝันไม่ได้ใกล้เคียงความจริงแล้ว อันนี้คือฝันเป็นจริง <laughs> โธ่ เอาวันนี้ด้วยคุณแอนคีน คุณแอนคีนบอกว่าหวัดดีครับ คุณเข้มได้ซื้อเซลด้ามาเล่นยัง ยังเลยอ่ะ ยังไม่มีตังค์ เฮ้ย ใครขับเครื่องบินมา ขับไปไหน เอาชน เอา หัวปัก ขับไม่ระวัง ได้ใบขับขี่มาจากไหนยายคนนี้ ไปซื้อใบขับขี่มาหรือเปล่ายายคนนี้ นั่นมันอะไรน่ะ อะไรอ่ะ ดูเหมือนจะมาจากหอระฆังนะ เหมือนมีบางอย่างชนนะเนี่ย เหมือนในฝันเลย งั้นรีบไปดูกันเถอะ โคโนอา เอ้าเดี๋ยว แล้วเมื่อกี้มึงเจอกันในฝัน และมันพูดเหมือนรู้จักกันมาแล้ว สรุปแล้วไอ้แหวนนี่คือมันรู้จักเราแล้วใช่ไหม เอ้ยนี่ สวัสดีด้วยคุณธนันชัย นี่โอ้โห น่ารักมากเกมนี้เพื่อนๆ เฮ้ยเฮ้ยไข่ไข่ อ๋อไข่ต้องตีแบบนี้ อ๋อดูตั้งแต่แทงอนุบิสเลยครับโอ้ยจริงเหรอ โอ้ขอบคุณที่ติดตาม โอ้ย ไอตัวนี้มันพุ่งใส่พี่เข้มได้ไงเนี่ย โอ้ด้านบนไม่มีอะไรนะเพื่อนๆโอ้ยยินดีที่เพื่อนๆติดตามพี่เข้มก็แบบดีใจนะเนี่ย โอ้ยมีหัวใจอ้าว พี่เข้มปีนขึ้นไปไม่ถึงเหรอเนี่ย คือมัน โดดไม่ถึงนะครับเมื่อกี้นี้ อุ้ยนาฬิกาโอ้โห เกมนี้น่ารักแต่มันเป็นเกมแนวแพลตฟอร์มเมอร์นะสมัยนี้เขาไม่ค่อยนิยมแพลตฟอร์มเมอร์กันละมั้ง เอามันชนกันได้ด้วยเหรอเฮ้ย เฮ้ย เอออย่าวิ่งมาแหมมันจะวิ่งมาชนพี่เข้มนะ มากัน เออ อุ้ยอะไรวะเนี่ย โดดไปโดดมาอยู่นั่นแหละโอ้ย ไปแล้วไหม ไม่อยู่แล้วเดี๋ยวเสียเลือดเสียเนื้อไปมากกว่านี้ เกมแนวแพลตฟอร์มเมอร์ไม่รู้ พี่เข้มคิดไปเองหรือเปล่าแต่รู้สึกว่า มันเล่นยากขึ้น หรือประสาทสัมผัสเราไม่ค่อยดีหรือจอยมันไม่ถนัดมือไม่รู้ มันใครน่ะฉันอยู่ทางนี้ข้างบนนี่ ใครอ่ะ คุณลุงมาจากไหน โอ๊ตแมนคุณลุง แกนะกล้ามาผ่านหอคอยนี้ได้ยังไงเนี่ยหยุดอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวนี้เลย เฮ้ยนี่โดด อ้าว เฮ้ยเจ้าหนู โทษที โทษทีเหรอฉันยอมรับคำขอโทษก็ได้ชื่อของฉันคือเมสัน น่ารักจังเลย อ๋อเมสันมันบอกว่ามันน่ะได้ทำ ลาฟีส อ๋อนี่คือลาฟีสใช่ไหมเนี่ย เป็นนักร้องคนที่ร้องเพลงแห่งการเกิดใหม่ โอ้ไม่เคยได้ยินชื่อนางมาก่อนเลย อันนี้คือนักร้องใช่ไหมแสดงว่าหน้าตาประมาณนี้ นักร้องคนนี้จะต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกับ เนื้อเรื่องนี้แน่นอนเลย นายก็เห็นใช่ไหมล่ะหอคอยนี่น่ะ อ๋อนี่คืออาณาจักรมูนคิงดอมนะ โอเคเราเร่งได้ไหมเนี่ย เราแอบเร่ง speed นะ ดูเหมือนว่าคุณลุงนี้จะแอบรักลาฟีสอยู่นะ โอเคคุณลุงก็หายไปแล้วไปต่อ คือเป็นเกมที่มีความน่ารักมากนะครับ เอาทำไมเข้าไม่ได้เดี๋ยว โอ้ พี่เข้มรู้สึกไปเองหรือเปล่า <laughs> ประสาทสัมผัสตัวเองมันช้าลงบอกว่า หรือว่าไม่ค่อยได้เล่นเกมแนวนี้บ่อยๆ เมื่อก่อนนี้แทบจะทำแบบ no damage ได้เลยนะ เฮ้ย เพื่อนๆเคยเห็นเกมนี้มาก่อนหรือยัง เคยเล่นเกมนี้กันไหมหรือว่าเคยเห็นมาก่อนกันไหม เนี่ยสนุกนะ อันนี้เป็นภาครีเมคนะเพื่อนๆ เฮ้ย ตัวคูณเพชรนี่นะ นี่เราเก็บเพชรแล้วก็ จะได้รับเพชรเยอะขึ้น นี่เจ้ามิว อันนี้ให้ไปไหนเนี่ยผมมันลงไม่ได้นะครับ เฮ้ย เห็นไหมพี่เข้มจบด่าน 1-1 แล้ว จบแล้ว โอ้ เป็นด่านที่น่ารักมาก โอเค เราจะแอบเซฟเกมไว้นิดนึงนะครับ แล้วก็ไปต่อกันที่ วิชั่น 1-2 นะครับ จริงๆมันมีระบบสอนเล่นด้วยนะ แต่พี่เข้มรู้สึกรำคาญพี่เข้มก็เลยเอาออกไปนะครับ อ้าว <laughs> โดดเลย มานี่เร็ว โอเคเรียบร้อย รู้สึกว่ามันแอบเล่นยากนิดนึงนะครับ หรือเป็นเพราะว่ามัน FPS มันตกหรือเปล่าไม่รู้ คือตอนเล่น Play 1มันง่ายกว่านี้นะพี่เข้มรู้สึก ถ้ามันเป็นเพราะประสาทสัมผัสของเรามันช้าลงอันนี้ถือว่าแย่นะครับ มันเป็นข่าวร้ายของเกมเมอร์เลยนะครับ แปลว่าเราพักผ่อนน้อย <laughs> เฮ้ย เกือบตก เฮ้ย ตัวละครน่ารักดีนะเกมนี้พี่เข้มรู้สึกชอบนะครับ เห็นแล้วจะวิ่งเข้าไปลูบหัว ดูรถของน้อง ดูเหมือนว่ารถของน้องจะแยกส่วนไปทีละชิ้นนะครับ แล้วก็พังในที่สุด โอ้ยน่ารักมากเกมนี้ เอา เฮ้ย พาขึ้นไปหน่อย อันนี้ลงได้ไหมเนี่ย คืออยากจะลองลงไปดูนะ เดี๋ยวลงไปก็คงตาย เข้าถ้ำก่อนแล้วกันเนาะ มันมีทางแยกแบบนี้ ต้องลองเข้าถ้ำดูก่อนนะครับ อุ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย ตัวใหญ่ โอ้โห แตกออกมาเป็นเพชรเลย เดี๋ยว เออ นี่ โอ้ย เอา เอา <laughs> คูณ2หมดพอดี เราเอาตัวแบบว่าตัวสัตว์ประหลาดมาด้วยนะครับ <laughs> เราหยิบมันมาติดมันมือมาได้นะครับ เอ้า ดีนะที่หยิบติดมา เฮ้ย ไอตัวนี้มันร้ายมันมีโล่ นี่ มีไข่ซ่อนอยู่ตรงนี้ ถ้าเป็นด่านหลังๆเนี่ยพี่เข้มไม่เน้นเก็บเพชรแล้วนะเดี๋ยวตาย <laughs> เกมเนี้ยจะว่าเล่นง่ายมันก็เล่นง่ายจะว่าเล่นยากมันก็เล่นยากนะพี่เข้มรู้สึก เฮ้ย โอ้โห หนูกระเด็น อย่างซนเลย เอ้ย นี่ เฮ้ย โอ้ อะไรเนี่ย ตกเหวได้ไง ตกเหวลงไป โอ้ไม่ได้แล้วแบบนี้ เอ้า เอ้า อะไรคือโดน พี่รู้สึกว่ามันบังคับยากอ่ะ ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า พี่เข้มอาจจะคิดไปเองก็ได้มั้ง คือ แก่แล้วโทษเกมไว้ก่อน <laughs> เอ้า เอ้า ไปล่วงลงไป เฮ้ย มันวิ่งมาแล้ว ทำไมยิงไม่โดนอ่ะ โอ้โห เฮ้ย เอ้า กดเพลิน โอเค ครบแผ่นป้าย ด่านหลังๆพี่เข้มจะไม่เก็บแผ่นป้ายแล้วนะ เพราะว่า เก็บแล้วเดี๋ยวตายห่า <laughs> เล่นยากชิบเป๋งเลย โอเค หัวใจกลับมาเต็มเหมือนเดิมครับผม ในที่สุดเราก็มาถึงหอระฆังได้แล้ว เสียงอะไร เฮ้ย ใครอะ ใครอยู่ข้างบน ในที่สุดนักร้องที่ชื่อแลฟิดีว่านี่เป็นนักร้องป่ะหรือเป็นเทพ แปลว่าอะไร แปลว่านักร้องสิ เรื่องมาจากคำว่า อ๋อดีว่าน่าจะเป็นนักร้องนะ ใช่ใช่เพราะมันร้องเพลงนะครับ นี่ มันมาทำอะไรเนี่ย ฉันไม่ยอมให้เธอได้ save โลกได้ช่วยโลกนี้หรอก ด้วยบทเพลงแห่งการเกิดใหม่ ทำไมอ่ะช่วยโลกไม่ได้แปลว่าอะไร ช่วยโลกก็ดีดิจะได้อยู่ร่วมกันอย่างมีสันติสุขนะ หัวเราะแบบคนชั่วตัวโกงแน่นอนพวกมึง <laughs> พวกมึงเป็นตัวโกงแน่นอน Pendant นี่แปลว่าอะไรสร้อยคอแล้วสร้อยคอนั่นอยู่ไหน สร้อยคอ หาก่อนหาแป๊บ เอ๊ะนี่มันแปลกมากเลย ไม่เห็นจะมีสร้อยคอตรงไหนเลย ไม่มีสร้อยคออ่ะ พวกนั้นหาอะไรเนี่ย หาสร้อยคอละมั้งเห็นเขาพูดอยู่ พวกเขาเป็นใครกัน อยากรู้เหมือนกัน ใส่หน้ากากมาเป็น กวางเลย ไม่สำคัญหรอกตอนนี้เรามีเลพิสอยู่ในครอบครองแล้ว ดูเหมือน มันจะเอาไปแล้ว อ้าว ใส่ผ้าคลุมไปอย่างนี้เลยเหรอ มาเลยไอ้พวกเจ้าหนูตัวเล็กมาแอบฟังเนี่ย อ้าวนึกว่าเราจะวิ่งหนี วิ่งขึ้นมา กระโดดขึ้นมาเฉย เจ้าหนูสองตัวนี่ แกเป็นใครเนี่ย ใครเนี่ย ฉันไม่มีทางเลือกเลยแบบนี้ ไปจัดการพวกมัน มันจะปล่อย ปีศาจมากัดเรา ออกมาจาก Monster Ball แล้ว แต่เวลา showtime แล้ว showtime อะไร ยังไงก็ตามระวังข้างหลังไว้ให้ดีล่ะ ข้างหลังอะไร ข้างหลังเราเหรอหรือข้างหลังมัน ข้างหลังอะไร เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยมันตะครุบเรา เฮ้ย นี่ โอ้ตรงกลางมีระฆังอยู่ นี่ นี่มา เฮ้ย เฮ้ย มันกระโดดได้ด้วย นี่ เฮ้ย มันสะบัดออก มันสะบัดออก นี่ เฮ้ย อ๋อมันจะต้องโจมตีข้างหลัง อะไรอะ โอ้โหสายรุ้งมาเชียว มึง LGBTQ เหรอเดี๋ยวนี้ เนี่ย โจมตีข้างหน้ามันไม่ได้ต้องตีข้างหลังมันเป็น LGBTQ เพื่อนๆ มันเป็นกระเทย เฮ้ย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  กระโดดโอ้ย อะไรวะทำไมพี่เข้มรู้สึกว่าพื้นที่สัมผัส เขาเรียกว่าอะไร hitbox ของมันแบบ hitbox ของมันแปลกๆอ่ะ <laughs> ไม่รู้รู้สึกไปเองหรือเปล่า เฮ้ยมันปล่อย LGBTQ มาแล้ว ตีเลยไหมหมันไส้ นี่ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยแผ่นดินไหว อ้าวระเบิด อ๋อคือมัน ปล่อยผีมาตีเรานี่หว่า ฉันจะไม่ลืมวันนี้เลย คือมันดูแบบ อาฆาตแล้วนะ เอ้ยดูเหมือนมีบางอย่างร่วงลงมานะเนี่ย
パロノ
สร้อยคอดูเหมือนจะเป็นสร้อยคอรูปดวงจันทร์ของลาพีสแน่เลยเนี่ย รีบไปถามคุณตาเรื่องนี้เลย ไปรีบไปถาม คุณตา
黒。
โอ้คุณตาก็น่ารักเกมนี้น่ารักทุกตัว
ワニュマニワリュ
ขนาดคุณตายังน่ารักเลย
ワニャウマニ。
サムティワワフ。
มันเหมือนจะเป็น
な。
สร้อยคอของอาณาจักรดวงจันทร์วะเนี่ย
ヤマカルフマニュ。
ดูจากรูปก็พอจะรู้อยู่
パワピポピ。
นี่เราต้องขึ้นไปที่อาณาจักรดวงจันทร์ใช่ไหม ภาคต่อไปก็ขึ้นไปบนดวงอาทิตย์เลยใช่ไหม
なとはる。
<laughs> ไปบอกดวงอาทิตย์ว่าทำไมร้อนจังช่วงนี้
マニュワフマニュワフ。ワフマムラガディワムガルバミュ
โอ้คุณตา คุณตาดูดไปอ่ะคุณตาไม่รักษาสุขภาพเลยคุณตา
ルフルムワフ
คุณตาอายุเยอะแล้วคุณตาต้องกินผักนะไม่ใช่มาดูดไปแบบนี้
マルティフォロマニアパパ。
และทรงผมอะไรมาปิดหน้าปิดตาเนี่ย
ワニャワニルプー。
ไปร้านตัดผมไหม
ワゴルマフ。
อาณาจักรดวงจันทร์งั้นเหรอ อ๋อคุณตา คิดถึงใครบนดวงจันทร์หรือเปล่า คุณตาอาจจะกำลังคิดถึงใครบนดวงจันทร์อยู่นะครับ โอ้มีจุดพลุด้วย อะไรทำไมมันเอาไข่มาแตกให้เราดู